สบายดีจ้าพี่น้อง วันนี้เราอยู่ที่บ้าน ทั้งวันเลย ที่พี่น้องที่น้องก้อยไทยเบิ่งเนาะ สบายดีคุณแฟน คุณแฟน
สบายดี
นี่ข้าวต้ม สุกแล้วเด้อพี่น้องแซ่บแซ่บ คุณยายเอาไปแจกญาติละ เมื่อกี้พี่ติ๋มก็มาเอาแล้วนะ จะเปิดให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ข้าวเหนียวดำ ข้าวก่ำข้าวก่ำ คุณแฟน น้ำกระเจี๊ยบ น้ำกระเจี๊ยบดับไอ อันนั้นคลายร้อน คุณเด้อคือค่ะน้ำกระเจี๊ยบ
อะไร
<laughs> นะ บ่ธรรมดา
ก็มันแตกอะมันแตกมันมันห่อน
อะไร
มันห่อนอะมันแตกคือพอทั้งสามเหลี่ยม
มันเพิ่งแตกมันเพิ่งแตกมันเพิ่งแตกเมื่อกี้นี่
ว่าไปแตกกระโดด
ไม่ไม่ไม่เพิ่งแตกเมื่อกี้นี่ อืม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  พี่น้องนี่น้องก้อยตำแจ่วนี่ จริงๆเราต้องใส่ผักชีด้วยนะไปเอาผักชีกลับบ้านพี่ติ๋มมาปะ เอามาใส่ปะ เอามาใส่แจ่ว นี่นะ
โลกใบนี้คือบรรยากเธอเนาะ
โอ้โหแล้ว คุณทำไมเอาตะไคร้วางน้อยจังเลยคุณแฟน
มันได้แค่ไหน
แล้วขึ้นช่ายทำไมไม่วางข้างบนขึ้นช่ายยายก็มี ฮะ ก็วางข้างบนปลาไง นึ่งปลาเด้อพี่น้องเด้อ นึ่งปลายำแรง
ซึ่งยางนี่ก็ได้ มันก็อ่ะมา คือก่อน แดดมันเศร้าเลยบ่บ่มันสิโลกมันสิโลก โยโย โย
ต้องให้เมียหยอกจนสิตื่น ไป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 นำพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่ามาไป
โอ้ยสิไปได้มียังป่าสองตัวก็แบ่งตัวหนึ่งก็ไว้ตัวหนึ่งตัวกันยากอะไร
บ่แล้วพ่อเฒ่าไปเฒ่าเป็นแนวเหลอเป็นลูกเขยก็ต้องไปเบิ่งตัวเพิ่นพาเฮ็ดหยังบายหยัง
ข้าวนกกินหมักพริก
อืม เพิ่นว่าบ่
บ่แม่น <laughs> ไม่แน่นอนไล่ไล่นกห้ามกินหมักพริกเด้
อืม ไปเฝ้า
ข้าวให้นกกิน
เมื่อวานนี่เพิ่นจับให้แยงพี่น้อง อืมเพิ่นเพิ่นกำลังสิกาเบี้ยบักพริก บาดนี้นกลงบาดนี้เนาะนกลงกินเหยื่ออันนั้นอันนั้นมัน นกลงกินกินกินอะไรมันนะลูกอ่อนมันเหรอ อนุบาลพริก นกลงมันกำลังเขียวๆอยู่ นกเขาไปจิกอยู่ในพะแยง เลยอันนั้นพี่น้องเลยได้เฝ้า แล้วก็ แบบมุ่งอย่างดี
นี่นะ ทางเอากล่องใส่ เอาไปใส่เจ้าของ
อืม ขึ้นสายก็มีตะไคร้ก็มี ก็เลยกลายเป็นนึ่งปลา อาหารเย็น คุณตาเขากินข้าวกับเราสองวัน กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันสองมื้อ สามมื้อพ่อกับแม่รู้สึกว่าเพิ่นกินข้าวได้หลายแซ่บพ่อก็ว่าแซ่บ หลังจากเพิ่นกินนั่งแต่อยู่ข้างใน
อยู่กาฉันมาค่ายเด็กอีบ่บ่มันยากกลับบ้านไปได้ยังไง
ใครยาก อ๋อแม่อรันถามเหรอ
ทำซื้อเลขขอบคุณนะคะ
อืม
นั่งลิ้นนอนลิ้นตีลังกาลิ้นอยู่ช่วงนี้
พักผ่อนไงเปเป้
บ่มีอะไรเป็นประโยชน์
ช่วงนี้ที่พี่ก้อยอยู่ก่อนที่จะกลับต่างประเทศนี่คือให้พักผ่อนเต็มที่ แล้วก็พอถึงเวลาแล้วก็แยกย้ายกันทำหน้าที่ให้เต็มที่เหมือนกัน เขาพักผ่อนเต็มที่ใส่เงินเต็มที่มายามหาก็ต้องหาให้มันเต็มที่คือกัน รู้ไหม เขาเจอ เข้าใจหรือเปล่าเมียบอกนี่
ครับ
อืม ต้องเข้าใจนะ ไม่เข้าใจติดเกิบนะ เวลาพักผ่อนก็พักให้เต็มที่ อืม เวลาทำงานก็เวลาหาเงินก็หาให้เต็มที่
พบชาติเราจากกันไป สายเงินเรานั้นนอนของกัน
หญ้าก็เขียวเขียวแล้วพี่น้อง
หมักชมพู่หมักชมพู่เต็มกกอยู่
ตี ชมพู่เมื่อกี้นี่มายังลูกเล็กๆอยู่เลยนะพี่เป้อุ้ยพี่เป้ตัวนี้เข้าบ้านนี่นะ
อะไร
แมงบงกือ ยามแรงพี่น้องบรรยากาศยามแรง ปูกระเบื้องก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะพอนานๆไปมันก็แตกเห็นไหมนี่ มันแตก ดินมันทรุด มันมีอะไรยั่งยืนนะ แต่ว่าใครก็บ่เฮ็ดนะพี่น้อง นี่ โอ้โห มันล้ำออกมาตั้งเยอะนะนี่ หญ้านี่ นี่ ล้ำกระเบื้องมาตั้งเยอะเลยนี่ ดูทางน้อยมากเดี๋ยวให้ทำใหม่ มันล่ำออกมาหญ้า มันหลอดปอดแปดออกโอ้โห แล้วพากันเอาใบ ใบต้นหมากลง ไอ้ที่มันเก่า ไปดูน้ำพุมาใส่ตรงนี้นี่พี่น้องนี่นะ จัดบ้านสวยตอนนี้เขากำลังสั่งให้ไว้ท่าน พูดล่ะ กลับมารอบหน้าเอ้า อากาศร้อนจนชมพู่ออกลูกเลย อากาศร้อนจนชมพู่ออกลูก เขาบอกว่าต้องให้ระวังเลยนะเพราะว่ามันมี ไอ้ห้างแตนนะ โหสีชมพู่ อากาศร้อน จนชมพู่ออกลูก ชมพู่ออกหน่วยเป็นนะพี่ก่อนไม่มันเป็นชมพู่พันหวานเลยแล้วคุณยายเขาเคยแบบว่าเอาไปขายนะ ช่วงที่มันลูกใหญ่ๆลูกมันใหญ่นะนะพี่น้อง ยายก็ก็เอาไปขายอยู่ จริงๆแล้วมีดอกลาตีด้วยนะปลูกดอกลาตี อันนี้สิเอาออกแล้วนะ อืมเอาออกอยู่เว้ย ต้นกล้วย ตัวอะไรอ่ะ เพราะว่าคืน ต้องคอยเอาออกมันมีหมดพี่น้อง เอาออกใบแห้งมันออกยังงาม อันนี้ อันนี้นะปลูกหญ้าไว้ตอนนั้นเปเป้เพิ่นปลูกไว้พี่น้องว่าเพิ่นเลี้ยงตั๊กแตน อืม เพิ่นเลี้ยงตั๊กแตนเพิ่นเลยเอาหญ้ามาปลูกไว้ในบ้าน ก็คือได้ดีคือพ่อน้องภูมิก็มาเกี่ยว เกี่ยวให้งัว อันนี้ทับทิมนะคะ ทับทิม ชมพู่ต้นนั้นก็มี ราตรีออกหรือเปล่าต้นดอกราตรีไม่ออกเลยนะนี่ นานมากเลยได้นี่ นี่ เอามาปลูกโดนแล้ว ไปเห็นอยู่ รีสอร์ทหนองกุ้งอยู่น้ำหนาว หอมแห้ง มัน ก็หอมอยู่นะนี่นะ หอมนิดๆนะ แต่ช่วงกลางคืนมันจะหอมดอกราตรี ก็บ่เห็นนี่อันต้นนี้ ก็ยังไม่ต้นนี้ไม่ออกลูกนะ สงสัยมันออกลูกคนละอันนั้น ไม่มีลูก อืมเอามาปลูกตรงโดนแล้วเด้นี่ โดนแล้วนี่บ่อยออก ได้แค่นี้พี่น้อง เอามาปลูกโดนแล้วบ่อยออก ดอกราตรี แล้วอันนี้ก็เป็น ต้นลีลาวดี หรือต้นอะไรที่เขาเรียก อันนี้หอมอยู่นะพี่น้อง นี่นะ หอมอยู่ด้วยนี่ อ๋อจำปาหรือว่าลีลาวดี หอมอยู่นะนี่ สีขาว สองต้น ใหญ่แล้วนี่ ใหญ่ละ งามหอม โตแล้ว อ๋อ นี่ไง ถึงว่าต้องให้การไฟฟ้ามาซ่อมแซมใหม่ สายไฟอ่ะมันร่วงลง นี่ มันร่วงลง มันถึงมาประจดกันกับไอ้นี่ มันมาจบกันกับพลังงานแสงอาทิตย์นี่ อืมตะย่านนี่พี่น้อง เห็นไหมมันต่ำ แล้วเวลาเราทำความสะอาดเราก็กลัวไฟไอ้นี่ กลายเป็นว่าเพลิงเสาอันนี้เฮา พลังงานแสงอาทิตย์เฮา นี่เสาไฟฟ้าใหญ่เด้อพี่น้อง ไฟฟ้าแรงสูง เฮ็ดไปเรื่อยๆพวกพวกนี้ แทนที่จะเอาอะไรที่มันมั่นคง เอาเหล็กเอาหยังก็ว่ากันไปพลาสติกอย่างดี อันนี้มาเอาไม้ ฝนตกใส่สามบาทหัวลง โอ้ย เป็นตาย้าน โอเคค่ะพี่น้องอยู่ดีมีแฮง พ้อกันคลิปหน้าจ้า มาเบิ่งนี่ตัดออกมันยาวแฮงยามมันใหญ่มันใหญ่เด้ต้นอันนี้ ลีลาวดียามแลง